เอาช้างมาเหรอ เอาแล้วผมก็จะอยู่ใกล้ช้างจัง ชัยโชติเสียก๊อบจากโคราชครับ หุงข้าวเหรอ วันนี้ได้อะไรทานครับ
มีต้มปลานี่
อืมภูเขาก็งามงาม ผมว่ามันถนนมันร่มรื่นดีนะ โอ้คืนนี้ช้างจะมาอยู่เหรอ ถ้าโชคดี ถ้าโชคดีจะเจอช้าง วันนี้ผมออกจาก อำเภอหนองเรือ ผ่านอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น ก็จะมุ่งหน้าไปทางเพชรบูรณ์ จากสิไปใส ออกจากบ้านมา ไม่มีจุดหมายปลายทาง นะไม่มีจุดหมายปลายทาง ว่า ใจหนึ่งก็อยากจะไปภูทับเบิก แต่ใจหนึ่งก็เดี๋ยวค่อยไป ตอนนี้ยังใจหนึ่งใจสองอยู่นะครับว่าจะไปไหน โอ้ นี่คืออยากออกจากบ้านนะนี่แหละชีวิตคนเดียว ชีวิตคนเดียวมัน มันมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะ หรือเขาเรียกว่าคนโสดนั่นแหละ ข้อดีก็คือเราอยากจะไปไหนเราก็ เตรียมอุปกรณ์ต่างๆเราก็ออกจากบ้านเลย ข้อเสียก็คือหนึ่งแหละมันไม่มีเพื่อน เวลาเราขับรถเนี่ยสองสามร้อยกิโลเนี่ยเราไม่มีเพื่อนคุยอะ ฟังเพลงบางทีก็เบื่อนะ ฟังไปฟังมาก็เบื่อเหมือนกัน ถ้ามีเพื่อนคำว่าเพื่อนก็คือไม่ว่าจะเป็นเพื่อนชายหรือเพื่อนหญิงหรือแฟนนั่นแหละ ถ้ามีเราก็คงจะได้คุยกันว่าเออไปตรงนั้นตรงนี้เอาเช็คตรงนั้นตรงนี้ซิไปไหมเออมันก็ได้ถามกันนะเนาะ แต่นี่เราคนเดียวเนี่ยขับรถไปเรื่อยๆใจเราจะไปไหน ตอนนี้มุ่งอยู่ว่าหรือหรือว่าเราจะไปนอนอยู่อุทยานแห่งชาติน้ำหนาว ใจหนึ่งผมก็อยากจะไปนอนอุทยานแห่งชาติภูเรือ ตอนนี้ก็คือ ตอนนี้ใจจริงๆก็คือจะไปอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวแล้ว เพราะว่าถ้าตื่นเช้ามาเนี่ยอาจจะ ยิงเข้าภูทับเบิก แล้วย้อนมา เนี่ยมีแต่ความคิดอะแต่ว่าไม่รู้จะไป อย่างไรนะ นี่แหละชีวิตคนโสด มันเป็นอะไรที่ มันมีทั้งข้อดีข้อเสียครับ แต่ผมว่าข้อดีมากกว่าก็แล้วกันเนาะโอเค อุทยานแห่งชาติน้ำหนาว ในช่วงนี้คนเยอะไหม
พอมีครับ
คน คนมาพักไหมช่วงนี้
มีครับ
เยอะพอมีอยู่ใช่ไหมครับ
ครับผม
เออเขียนชื่อใช่ไหมนี่
ครับผมเช่นเดิมนะครับ
ลงชื่อ
มากี่คนครับ
มาคงเดียว
คนเดียว ท่านสวไหม
อะไรนะ
ยังไม่สอน
สอนแล้ว
สอนแล้วติด
สอนได้สามปีละ ตรงนี้ก็คือศูนย์บริการนักท่องเที่ยว ติดต่อกางเต็นท์ว่างั้นศูนย์บริการนักท่องเที่ยว อุทยานแห่งชาติน้ำหนาว อุทยานแห่งชาติน้ำหนาว อะไรอุณหภูมิหรือเปล่าเก้าองศา ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว อืมตรงนี้ก็คือสำนักงาน รับนักท่องเที่ยวนะครับที่จะมากางเต็นท์นอน ที่ น้ำหนาวอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวครับมีห้องน้ำสุภาพสตรี ห้องน้ำผู้หญิงทางนี้ก็จะเป็นโซนห้องน้ำผู้ชายห้องน้ำสะอาดสะอ้านดีมากเลยครับ สะอาดสะอ้านดีจริงๆเลยสวัสดีครับ
ตามสบายครับ
<laughs> จุดกลางเต็นท์ อุณหภูมิโอ้เมื่อเช้านี้อุณหภูมิสิบห้าองศาว่างั้น สิบห้าองศา อ่าก็มีอยู่นะมีนักท่องเที่ยวมากางอยู่ มากางเต็นท์อยู่ จะนอนตรงนี้อ๋อ เรามีรถนอนด้วย มีรถนอนด้วย รถนอนก็มี ศูนย์กู้ภัย มีกี่คันนี่รถนอนหนึ่งสอง สาม สี่ห้าสี่ห้าคันรถนอน สวัสดีครับ วันนี้ผมมา เที่ยวที่เพชรบูรณ์ นี่ก็คือบรรยากาศอยู่ที่อุทยานแห่งชาติน้ำหนาว วันนี้ก็อยู่ที่ลานกลางเต็นท์นะครับ ทางข้างหน้าก็จะเป็นที่พักเราจะเห็นว่านักท่องเที่ยว ที่มาพักอยู่ที่อุทยานแห่งชาติน้ำหนาวเนี่ยก็ถือว่า วันนี้ก็ถือว่าเยอะแต่ว่าเมื่อคืนเห็นบอกว่าเยอะกว่า เมื่อคืนเนี่ยเยอะเห็นบอกว่าเจ้าหน้าที่ว่าเยอะจนวุ่นวายว่างั้นนะครับ เนี่ยบรรยากาศดีมากเลย อากาศเย็นสบายๆนะครับอยู่ที่นี่ ตอนนี้เวลา สี่โมงเย็นเศษๆนะครับ อยู่ที่ อุทยานแห่งชาติน้ำหนาวเพชรบูรณ์ สถานที่กางเต็นท์ มีบริการชาร์จแบตเตอรี่ด้วย นี่ บริการฟรีไหม
ฟรีครับ
อ๋อ บริการฟรีครับ เยี่ยมเลย มีห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำหญิงห้องน้ำชาย ผมเห็นอยู่สองจุดนะ สองสามจุดอยู่ ทางนี้ก็เป็นจุดทางด้านทิศ ตะวันตก ขวามือนี่จะเป็นห้องน้ำผู้หญิง ซ้ายมือนี่จะเป็นห้องน้ำผู้ชาย มีที่ ล้างมือด้วย ล้างมือ ล้างมือ ล้างหน้าแปรงฟันนั่นแหละ ห้องน้ำชาย มีห้องน้ำคนพิการด้วย นี่ดูสิ นี่ก็จะเป็นห้องอาบน้ำ อาบน้ำธรรมดานะครับ ฝักบัว นี่ อันนี้เป็น ห้องส้วม ส้วมนั่งยองยอง ธรรมดา เหมือนกัน มีอยู่ด้วยกันอยู่ ห้าห้องนะครับ มีชักโครกด้วย มีชักโครกแล้วก็มีห้องอาบน้ำ ทางนี้ก็ชักโครก แล้วก็มีห้องสุขา คนพิการด้วย ทางนี้ก็จะเป็นป่า ร่มรื่นดีครับ ผมจอดนอนอยู่ทางนู้นครับ รถผมจอดอยู่ตรงนี้ครับ นี่ก็เป็นห้องน้ำสำหรับผู้พิการ มีห้องอาบน้ำด้วย ห้องอาบน้ำโถฉี่ของคนพิการ บริการดี โอ้เยี่ยมเลย เหมือนกับบัตรออกแบบได้ดีมากเลย
ไม่รวมไม่รวมฐานรับ
ครับผมอืม คุณแม่ทำอะไรทานครับ หุงข้าวเหรอวันนี้ได้อะไรทานครับ
มีต้มปลานี่
อืม นึกเพิ่งมาหรือว่ามาได้กี่คืนแล้วครับนี่
เพิ่งคืนเพิ่งมาถึง
เหรอ พรุ่งนี้โปรแกรมไปไหน
ยังยังไม่ได้ตั้ง
พาคุณแม่ไปนอนภูทับเบิกดีไหม
ว่าจะไปนะครับ
อ่าน
คนนำทาง
<laughs> คนนำทางเยี่ยมมากเลย เหรอ <laughs> ได้ที่กลางหรือยังครับ
กำลังทีนี้พอดี พี่ก็บอกว่าตรงนี้ถังขยะช้างมันชอบมา
โอ้ ช้างชอบมา
ถังขยะ
เขาบอกให้ให้ไกลถังขยะบอกเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาจะมาไล่เขาว่าอย่างเงี้ย
เอาช้างมาเหรอ
ค่ะ
เอาแล้วผมก็จะอยู่ใกล้ช้างจัง
<laughs> นั่นน่ะสิ
เออพี่เขาบอกว่าเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ก็จะมาไล่
เหรอ อืม
หนูเลยจะไปตรงไหนกันเลยมองกันอยู่
โอ้คืนนี้ช้างจะมาอยู่เหรอ
ไม่รู้ครับแต่เขา
เขาบอกว่า
ถ้าโชคดี
ปกติ
ถ้าโชคดีจะเจอช้าง
อ่าฮะ
โอ้ยอย่าโชคดีเลย
เอาไงดีก็เลยคุยกันว่าจะเอายังไงดี
โอ้ช้างเพิ่นจะมา
เขาบอกว่าช้างเขาชอบมาว่างั้นน่ะ
เนี่ย เหรอเนี่ยรถผมคันขาวก็อยู่ใกล้ช้างแท้ <laughs> แต่ไม่เป็นไรหรอกวันนี้ไม่มาหรอกวันศุกร์ เขาคงพักผ่อน อืม ลงเลยไม่เป็นไรหรอก มาเราก็นอนอยู่บนเต็นท์นู่น ทางเจ้าหน้าที่บอกว่าถ้าคืนนี้โชคดีก็จะเจอช้างแต่ก็อย่าให้โชคดีเลยครับ <laughs> ไม่อยากโชคดีเจอช้างเท่าไหร่ <laughs> ยิ่งผมยิ่งผมอยู่ใกล้ตรงทิ้งขยะอยู่เห็นบอกว่าช้างจะมาคุ้ยขยะ เออเอาลองดูเผื่อยังไงโชคดีก็จะได้เจอช้าง โอ้วันนี้มีนักท่องเที่ยวมากางเต็นท์เยอะนะ ร่วมน่าไม่ต่ำกว่ายี่สิบอ่ะ ยี่สิบหรือสามสิบก็ไม่รู้นะ นี่มีนักท่องเที่ยวมากางเต็นท์อยู่ที่ลานกางเต็นท์อุทยานแห่งชาติ น้ำหนาวนี่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดเต็นท์ ก็ถือว่าเยอะนะ บรรยากาศดี เห็นเจ้าหน้าที่บอกว่าคืนนี้ก็ไม่แน่ถ้าโชคดีก็จะได้เจอช้าง ช้างก็จะมา คุ้ยขยะว่างั้นโอ้เราก็ไม่อยากจะเจอหรอก <laughs> ยังไงก็ไม่อยากจะเจอ ผมยิ่งอยู่ใกล้กับ ตรง ที่ทิ้งขยะด้วย นอนเต็นท์หลังคานี่ก็ดีอย่างหนึ่งนะ ปลอดภัย แต่ผมนอนในรถ นอนในรถก็สบายอีกอย่างหนึ่ง เนี่ยเต็นท์หลังคานี่ อย่างนี้นะก็ราคาไม่ใช่น้อยๆนะครับสี่ห้าหมื่นอะอย่างน้อยอะ นั่นเรียบร้อยแล้วกางแป๊บเดียว แป๊บเดียวไม่ถึงหนึ่งนาทีเลยเสร็จแล้ว <laughs> รูปนี้ก็มาจากอุดร กางเต็นท์หนุ่มๆสุดหล่อ จากบ้านดุง เนี่ยลานกางเต็นท์ของ อุทยานแห่งชาติน้ำหนาวก็ถือว่าบรรยากาศดีนะ ตอนนี้อากาศเย็นๆอากาศเย็นๆแต่ไม่มีลม กลัวอย่างเดียวคืนนี้เห็นบอกว่าอาจจะช้างอาจจะมาเนี่ยเขาจะชอบมาตรงที่ อ่าที่ทิ้งขยะตรงเนี้ย แล้วผมก็นอนอยู่ตรงใกล้ขยะด้วยนะ <laughs> โชคดีหรือเปล่าว่าคืนนี้จะโชคดีเจอช้างไหมเอ่ย นี่คืนนี้ผมนอนตรงนี้ครับ กล้วยก็คงจะเอาทิ้งแล้วแหละกล้วยนี่เดี๋ยวช้างมาเอา บรรยากาศดีมากๆเลยนี่ขนาดขณะนี้เวลา สิบคือสี่โมงครึ่ง บรรยากาศดีนะสี่โมงครึ่งเนี่ย เย็นๆเนี่ยขนาดลมเบาๆยังเย็นเลย นี่วันนี้ผมก็จะนอนเต็นท์หรือจะนอนรถก็ไม่รู้แหละ แล้วแต่ ถ้าหนาวก็นอนในรถ คานทูน้อยนี่เขาจะมีบริการน้ำดื่มนะ มีบริการน้ำดื่ม drink drinking water ระบบ อาร์ โอ เขาบอกห้ามล้างภาชนะ แต่ทางนี้จะเป็นที่ล้าง ภาชนะล้างถ้วยล้างชาม วันนี้ วันนี้เสี่ยก๊อฟทอดไข่นะวันนี้มาทริปด้วยกัน ชายโฉด เสี่ยก๊อฟจากโคราชครับ มีทอดไข่ มียำปลากระป๋องโอ้โหสุดยอดเลย นี่เขาเรียกว่าคนผู้มีอันจะกินเขากินอย่างนี้ครับ อ่า ผู้มีอันจะกินไม่รู้จะกินอะไร อันนี้อ่าผัด ผัดเปรี้ยวหวานเนี่ยหมูโอ้โหท่าทางอร่อยมากเลย
ผัดพริกหยวกนะฮะ
ฮะพริกหยวกใช่ไหม
ครับ
โอ้โห ข้าวเจ้าหุงใหม่ๆเลยนี่ ข้าวเจ้าโคราชนี่
ผมว่าสนามด้วยนี่
ข้าวเจ้าโคราช นี่ครับเสี่ยก๊อฟจาก โคราชเมืองย่าโม
สวัสดีครับ
ดูสินี่โอ้โห
ข้าวหม้อสนาม
ข้าวหม้อสนาม นี่นอนนู่นเต้นรูปนู่นเขาเรียกอะไรนะ
เอ่อเต็นท์หลังคาครับ
เต้นหลังคาเต้นรูปนั่นแหละเต้นหลังคา ราคาถูกๆครับหกหมื่นเอง <laughs> ลดแต่ล้านหนึ่ง นี่สุดยอดของชีวิต กลับไปบ้านก่อนก็มีอะไรพักผ่อน เอา ปิดตัวนี่ อ๋อต้องปิดมัน ได้การเลย ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับชม พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้
แต่เนี่ยนะใช้ฟังเนี่ยนะผมใช้ฟังเนี่ยนะ ผมฟัง
สวัสดีครับ
อย่างฟลิสเนี่ยผมฟังโอ้โหไม่รู้